สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นั่นเองนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กันยายนถึง 21 ตุลาคมนั่นเองนะคะ ก็ชาแนลนี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกเนาะวันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลใน EP นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์นะคะ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิด แล้วก็อ่านในฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์จนกว่า ที่จะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริง ๆ นั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับค่ะชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวตุลเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีตุลลัคนาตุลคุณเจออะไรมาบ้าง ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่2ถ้วยนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ น่าจะมีความรู้สึก อยากพบอยากเจออยากคุยนะคะ อยากแลกเปลี่ยนความรู้สึกดีๆ ให้กับใครสักคนหนึ่งนะคะไพ่ Emperor ค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลอาจจะคุยกับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ อาจจะเป็นเขาเรียกว่าคนที่ทำงานอยู่ใน เขาเรียกว่าเป็นทหารตำรวจนะคะ รับราชการหรืออาจจะเป็นคนที่มีบริวารมีลูกน้องเยอะแยะเต็มไปหมดนะคะ หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะไพ่สองไม้เท้าค่ะ ไพ่8ดาบนะคะ ใต้สำรับได้เป็นไพ่5ดาบนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาหมายรู้สึกว่าคุณน่าจะพบได้เจอกับใครสักคนหนึ่งเนาะแล้วก็รู้สึกผูกพัน รู้สึกอยากจะคุยต่อ รู้สึกอยากจะเขาเรียกว่ามองอนาคตร่วมกันนะคะ แต่ว่ามันมีไพ่8ดาบขึ้นมาแบบนี้นะคะหมายรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะ เขาเรียกว่าพัฒนาไปค่อนข้างที่จะยากสักนิดนึงนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าชาวราศีตุลเนี่ยไปดิวกับคนไกลนะ คนไกลเนาะ อาจจะอยู่ต่างที่ต่างถิ่นแดนไกล อยู่คนละอำเภอคนละจังหวัดคนละประเทศ หรืออาจจะเป็นคนละซีกโลกไปเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้เหมือนจะ ไปได้ไกลแต่ก็ได้เท่านี้อะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ความสัมพันธ์นี้ถามว่ายังอยู่ไหมยังอยู่นะคะแล้วก็ไม่รู้สึกว่าชาวราศีตุลลัคนาตุลเนี่ยน่าจะ เขาเรียกว่ามีการวางแผนหรือว่ามองอนาคตกับคนคนนี้ไว้พอสมควรคุณและเขาอาจจะเขาเรียกว่า คบกันมาได้สักระยะหนึ่งเนาะนะคะที่คุณพอที่จะมองเห็นถึงอนาคตความสัมพันธ์แต่ด้วยความที่มีระยะทางเข้ามาเป็นอุปสรรคหรือแม้แต่กระทั่ง ความรับผิดชอบหน้าที่การงานความต่างกันนะคะทางด้านภาษาอายุวัฒนธรรมประเพณีหรือไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตก็ตามนะคะที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะ หยุดชะงักลงบ้างอะไรประมาณนี้นะคะแต่ก็ยังอยู่ในชีวิตกันและกันนะนะคะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาเนาะของชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2566 จะเป็นอย่างไรนะคะไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ Judgment นะคะ ไพ่7ถ้วยนะคะไพ่5ถ้วยค่ะไพ่ The Sun นะคะ ใต้สำรับได้เป็นไพ่1ดาบนะคะชาวราศีตุลลัคนาตุลคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะธาตุเดียวกันกับคุณนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะชาว วันอาทิตย์ค่ะอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เนาะมารู้สึกว่าความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ถ้าหากว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มันลอยฟุ้งอยู่ในอากาศมันจับต้องไม่ได้มันอยู่ไกลกันเหลือเกินนะคะ อาจจะยังไม่ได้มีการ มาพบมาเจอกันในเดือนกุมภาพันธ์นี้เนาะนะคะสิ่งที่ วางแผนไว้ว่าจะเดินทางมาเจอกันจะมาพบกันนะคะจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอาจจะหลุดลอยไปนะคะอาจจะติดภารกิจใครสักคนหนึ่งนะคะหรือนะคะความสัมพันธ์ที่จับต้องได้ยากนะคะ ได้แต่คิดถึงฝันถึงนะคะบางคนอ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยก็มีนะคะว่าแบบขอให้ได้เจอกันขอให้ได้พบกันอะไรประมาณนี้ก็อาจจะมีความผิดหวังเสียใจเกิดขึ้นมีความพลาดหวังนะคะสิ่งที่ตั้งใจที่จะทำนะคะก็อาจจะไม่ได้ทำอาจจะไม่ได้เจออะไรประมาณนี้นะคะ แต่ก็ไม่ได้ขาดการติดต่อสื่อสารนะไม่ได้ขาดการติดต่อสื่อสารแต่อย่างใดความสัมพันธ์ที่มีอยู่ก็ยังอยู่ค่ะแต่ก็อาจจะต้องระมัดระวังนะคะความเขาเรียกว่า ผิดหวังเสียใจที่อาจจะทำให้กันและกันเสียใจเกิดขึ้นอาจจะเป็นเขาเรียกว่า อย่างที่บอกค่ะว่ามีการวางแผนนะคะไว้ตั้งใจไว้ว่าจะมาพบมาเจอกันก็อาจจะไม่ได้พบไม่ได้เจอก็เลยเกิดความผิดหวังเสียใจกันเกิดขึ้นแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อีกกรณีหนึ่งสำหรับใครที่มีความลับปิดบังนะคะไม่ว่าจะเป็นความลับปิดบังไม่ว่าจะปิดบังกันด้วยเรื่องอะไรก็แล้วแต่หรือแม้แต่กระทั่งแบบเรื่องแบบ ตัวเลือกทางเลือกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ระมัดระวังที่จะความลับที่จะถูกเปิดเผยขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็อาจจะมีการโป๊ะแตกกันเกิดขึ้นก็ได้เช่นเดียวกันตรงนี้ระมัดระวังกันด้วยนะคะถ้าหากว่าใครที่มีความลับเนาะก็ทางที่ดีก็อย่ามีความลับเลยนะคะตรงนี้นะอะไรที่ไม่ดีก็อย่าไปทำแค่นั้นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความคิดและความรู้สึกของชาวตุลกับคนที่ชาวตุลคิดถึงนะคะ คนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกันนะคะขอดูของชาวราศีตุลลัคนาตุลก่อนก็แล้วกันนะคะขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะคิดและรู้สึกอย่างไรต่อคู่ของคุณมาดูกันนะคะไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่10เหรียญนะคะคุณค่อนข้างที่จะเต็มกับเขามากๆคือใส่เต็มแหละนะคะไพ่6ถ้วยนะคะไพ่4ดาบและเป็นไพ่ The World ค่ะชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะอาจจะคุยกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุเดียวกันกับคุณธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะไม่รู้สึกว่าชาวราศีตุลลัคนาตุลค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกผูกพันกับคนคนนี้มากๆนะคะ ปัญหาต่างๆในความสัมพันธ์มีไหมมีแต่ว่าอย่างที่ไม่บอกว่าถ้าหากว่า ทะเลาะกันหรือว่ามีอะไรที่ไม่เข้าใจกันในเดือนกุมภาพันธ์นี้ไม่รู้สึกว่าตัวคุณน่าจะเป็นฝ่ายที่ไปง้อเขามากกว่าไม่ว่าคุณจะถูกหรือคุณจะผิดเขาจะถูกเขาจะผิดก็แล้วแต่นะคะแต่คุณจะเป็นคนที่เข้าไปง้อเขาคุณยังอยากที่จะมีเขาอยู่ในชีวิตนะคะยังไม่อยากที่จะปล่อยคนคนนี้ไป ปัญหาและอุปสรรคมีไหมมีแต่คุณจะพักเรื่องราวเหล่านั้นไว้ก่อนเพราะว่า คุณรู้อยู่แล้วว่าถ้าหากว่า ถ้าคุณหยิบยกปัญหานี้มาพูดคุยกันอะ มันต้องมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงแน่ๆในความสัมพันธ์นะคะถึงแม้ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงมีไพ่ The World เข้ามานะคะ เข้ามาในส่วนของใบสรุปเนาะแต่ว่าใต้สำรับได้เป็นไพ่ Devil ยังไงก็แล้วแต่ถ้าหากว่า ความสัมพันธ์นี้มันต้องเปลี่ยนแปลงอะไรไปสุดท้ายแล้ว คุณก็ทำใจไม่ได้อยู่ดีนะคะไพ่ Devil ขึ้นมาดังนั้นคุณจะกอดเก็บ คนคนนี้ไว้ในชีวิตคุณเพราะคุณไม่ปล่อยเขาไปแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าคนที่ชาวราศีตุลลัคนาตุลคิดถึงนึกถึงหน้าเขานะคะคนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรต่อชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่สี่ถ้วยนะคะ ไม่พอใจอะไรกันหรือเปล่านะคะไพ่6ไม้เท้า7เหรียญ ไพ่8ถ้วยนะคะและใต้สำรับได้เป็นไพ่2ดาบชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ไม่รู้สึกว่า คนคนนี้ค่ะเขา มีความไม่พออกไม่พอใจคุณอะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะเป็นคำพูดการกระทำความ เขาเรียกว่า ปัญหาต่างๆในความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้ถูกแก้ไข สิ่งที่เขาลงทุนลงแรงไป สิ่งที่ได้คืนกลับมา ไม่ fulfill ไม่เติมเต็ม สิ่งที่เขาต้องการอยากได้จากคุณ คุณให้เขาไม่ได้ หรือว่าสิ่งที่เขาต้องการ คุณให้เขาไม่ได้ เขาต้องการคุณให้เขาไม่ได้ มันก็เลยรู้สึกว่ามันไม่เติมเต็มในความสัมพันธ์ สิ่งที่คาดหวังมันอาจจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยตามที่เขาลงทุนลงแรงลงไป นะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าอยู่ตรงนี้มันไม่เติมเต็มเขาแล้ว มันไม่ fulfill แล้วอะค่ะ สิ่งที่เขาต้องการคุณให้เขาไม่ได้ นะคะ ซึ่งเขาคาดหวังในความสัมพันธ์นี้มากๆเลยนะ แต่คุณให้เขาไม่ได้อะ เขาอาจจะต้องมานั่งคิดพิจารณาแล้วแหละว่า เอ้ย ความสัมพันธ์นี้มันควรจะอยู่ต่อดีไหม หรือควรจะปล่อยไปดี แต่ถามว่าเขาอยากจะไปไหม เขาก็ไม่อยากจะไปค่ะ เขาก็ยังอยากที่จะมีคุณอยู่ในชีวิต แต่เพียงแต่ว่าอยู่ต่อแล้วยังไงอะ แล้วสามารถที่จะเติมเต็มใจให้กันได้ไหม เติมเต็มความต้องการให้กันได้ไหม ถ้าหากว่าไม่ได้หรือว่ามันมีปัญหาเยอะเหลือเกิน เขาก็อาจจะ ตัดสินใจที่จะหันหลังให้คุณก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกัน ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ อย่านำไปคิดเยอะคิดมากเนาะ เป็นแค่ดวงโดยรวมเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลลัคนาตุลจะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตเนาะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่ Justice ค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลไพ่ของคุณขึ้นมานะคะ ไพ่ King ถือดาบนะคะ ไพ่ The Hierophant ค่ะ และเป็นไพ่ Strength นะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ใต้สำรับได้เป็นไพ่เด็กถือไม้เท้า คุณอาจจะดีลกับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุเดียวกันกับคุณ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ โดดเด่นในชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ชาวราศี พฤษภลัคนาพฤษภอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ไม่รู้สึกว่า มันจะมีการให้โอกาสกันเกิดขึ้น แต่การให้โอกาสกันและกันตรงนี้ค่ะ มันอาจจะมีสภาวะความกดดัน อาจจะมีข้อตกลงอะไรบางอย่าง ซึ่งกันและกัน ว่าถ้าหากว่าสิ่งที่ พูดคุย บอกซึ่งเหตุผลบอกซึ่งความต้องการของกันและกันในความสัมพันธ์จุดหมายปลายทาง เส้นชัยของแต่ละคน ว่าเป็นยังไง คุณต้องการแบบนี้ เขาต้องการแบบนี้ โอเค เราปรับให้กันได้ ในช่วงระยะเวลาที่เรากำหนด ถ้าหากว่ามันได้ ความสัมพันธ์ได้ไปต่อ ถ้าหากว่ามันไม่ได้ สุดท้ายแล้วมันก็อาจจะต้อง ตัดกันและกันออกไป เพื่อที่จะ ให้โอกาสกันและกันได้ไปเติบโตในที่ของตัวเอง อะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ ขอคำแนะนำด้วยค่ะ คำแนะนำนะคะกระเด็นออกมาเนาะเป็นไพ่ The Magician นะคะไพ่4ไม้เท้า7ไม้เท้านะคะและเป็นไพ่ คิงถือเหรียญนะคะใต้สำรับได้เป็นไพ่7ดาบค่ะชาวราศีตุลลัคนาตุลไพ่ทาโร่แนะนำว่า คุณให้โอกาสกันและกันได้นะคุณสื่อสารกันได้มีอะไรก็สื่อสารการพูดกันตรงๆค่ะนะคะ แล้วก็ลองให้โอกาสกันและกันดูนะคะ บางสิ่งบางอย่างคำพูดการกระทำมันควรจะเป็นไปในทิศทางเดียวกันไม่ใช่จะต้องมานั่งจับผิดพูดอีกอย่างทำอีกอย่างนะคะความสัมพันธ์นี้ก็ไปไม่รอดนะคะดังนั้นจริงจังจริงใจ นะคะให้โอกาสกันและกันไว้ใจซึ่งกันและกันแต่ มีเขาเรียกว่าข้อกำหนดช่วงระยะเวลาที่ จะพิสูจน์ใจพิสูจน์ความจริงใจพิสูจน์ความมั่นคงในความสัมพันธ์ถ้าหากว่ามันถึงระยะเวลาที่คุณตกลงกันไว้แล้วแล้วมันยังไม่ได้ ก็จะได้ปล่อยกันและกันไปให้เป็นอิสระจะได้ไม่ต้องหน่วงกันแบบนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดค่ะสำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะหรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ